สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจเทขายทองคำทั่วโลกจนถึงไทยตกถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ หายกว่า สี่ร้อย ดอลลาร์ ยังโชคดีที่มกราคมปิดจ็อบทองคำดีที่สุดในรอบ สี่สิบหก ปี ทรัมป์ป่วนโลกขึ้นภาษีตั้งแต่เกาหลีใต้แคนาดาถึงคิวบา แถมขู่อิหร่านอาจจะเปิดปฏิบัติการทางทหาร ยอดขายรถยนต์ในประเทศไทยปีที่แล้วฟื้นตัวดีที่สุดใน สอง ปีเกิน หกแสนสองหมื่นหนึ่งพัน กว่าคัน ปีนี้อาจจะทรงตัวจับตารถกระบะจะเป็นยอดขายต่ำสุดในรอบ ยี่สิบสี่ ปี สวัสดีครับ BTimes Recap นะครับ ทุกเช้าวันเสาร์ สิบ โมง ทุกสื่อออนไลน์ของเราท่านผู้ชมจะพบได้เลยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้ทั้งในและต่างประเทศกันนะครับ และนี่คือสัปดาห์ที่ สี่ ของเดือนมกราคมจบเป็นที่เรียบร้อย หนึ่งเดือนแรกก็ผ่านกันไปแล้วนะครับ แต่ในสัปดาห์สุดท้ายของมกราคมนั้นเร้าใจทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เริ่มต้นกันที่ราคาทองคำในตลาดโลก เทขายกันในวันศุกร์ส่งท้ายตกหนักกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ กันนะครับตลาดทองคำนิวยอร์กนะครับรวมมาถึงทางด้านเอเชีย แล้วก็มาถึงยุโรปซะด้วยซ้ำไปเนี่ยนะฮะมีการเทขายราคาทองคำทันทีทั้ง สาม ทวีปด้วยกันครับสุทธิกันแล้วทองคำในแต่ละตลาดนั้นตกลงไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเชื่อไหมครับว่าในเดือนมกราคมเนี่ยเรามีราคาทองคำที่ขึ้นไปทำปิดสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ที่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐนะครับและหลังจากนั้นก็ถูกเทขายลงมาเหลือแค่ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์สหรัฐเชื่อไหมครับว่าหายไปถึง สี่ร้อยยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐ หายไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ นอกจากนี้แล้วราคาทองคำล่วงหน้าก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาที่มีการเทขายอย่างหนัก ราคาทองคำล่วงหน้าในสัปดาห์ที่ สี่ ของมกราคมนั้นขึ้นทำนิวไฮกว่า ห้าพันหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐ เสร็จแล้วก็ถูกเทขายในช่วงของวันสิ้นเดือนครับ ลงมาเหลือแค่ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ ดอลลาร์สหรัฐ นี่ก็หายไปกว่า สี่ร้อยสี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ครับเท่ากับว่าในสัปดาห์นี้หรือที่เรียกกันว่าเป็นสัปดาห์ส่งท้ายของเดือนมกราคมเนี่ยนะฮะราคาทองคำเอาเข้าจริงๆก็ยังเพิ่มอยู่นะครับสุทธินั้นเพิ่มขึ้น หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคม และนั่นหมายความว่าปิดจบมกราคม ราคาทองคำนั้นปรับเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะครับยังเป็นราคาทองคำที่ดีที่สุดในแง่รายเดือนในช่วง สี่สิบหก ปีที่ผ่านมานะครับในบางช่วงบางตอนของทองคำในเดือนมกราคมนั้นขึ้นติดกันถึง แปด วันหรือรวมกันกว่า แปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐนั่นก็เป็นสาเหตุหนึ่งครับที่ทำให้นักลงทุนนั้นเทขายในวันสิ้นเดือน และนอกจากนี้แล้วประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์นั้นบอกว่าจะเสนอชื่อผู้ว่าการธนาคารของสหรัฐอเมริกาคนใหม่ในวันศุกร์นะครับและที่สำคัญก็ทำให้ดอลลาร์นั้นพลิกแข็งค่าในช่วงของสิ้นเดือนจึงทำให้เกิดการเทขายของทองคำโลกอย่างหนาตาในวันศุกร์นั่นเองครับ ศุกร์สิ้นเดือนของทองคำไทยหนีไม่พ้นเหมือนกันนะครับเทขายจนกระทั่งจากที่เคยขึ้นไปกว่าบาทละ แปดหมื่นหนึ่งพัน ลงมาถึงต่ำสุด เจ็ดหมื่นหกพันสองร้อย บาทนะครับ ตลาดทองคำของบ้านเราในวันศุกร์นั้นก็ถือว่าใจหายใจคว่ำเหมือนกันนะครับซื้อขายกันมาดีๆ สี่ วันติด แต่พอถึงวันศุกร์นั้นเปิดฉากราคาก็ดำดิ่งทันทีกว่า สองพัน กว่าบาท และทั้งวันนี้นะครับร่วมๆ หกสิบ ครั้งที่มีการปรับรอบด้วยกันทั้งหมดนะครับเลยทำให้ราคาทองคำแท่งบ้านเราที่เคยมีสถิติสูงสุดและระหว่างวันสูงสุดจำกันได้ไหมครับ แปดหมื่ แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นี่คือปิดสูงสุด ในขณะที่ระหว่างวันสูงสุดนั้น แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท นี่เป็นราคาทองคำแท่งนะฮะ แล้วซื้อมาขายไปก็ปรากฏว่าพอถึงวันศุกร์สิ้นเดือน สามสิบ นั้น มีราคาลงลึกสุดในวันศุกร์เลยเนี่ยเหลือแค่ เจ็ดหมื่นหกพันสองร้อย กว่าบาท เท่ากับว่าในวันศุกร์นั้นราคาทองคำดำดิ่งถึง ห้าพัน บาทต่อวันเลยนะครับ หายไปถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างไรก็ตามครับโชคยังช่วยอยู่นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้น สาม อาทิตย์จนกระทั่งมาถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยราคาทองคำไทยนั้นหวือหวากระฉูดและทะยานตุนเอาไว้ก่อนแล้ว ก็เลยทำให้จบเดือนมกราคมทองคำไทยนั้นสุทธิบวก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หรือขึ้นไปถึง สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นราคาทองคำรายเดือนที่ดีที่สุดในรอบมากกว่า ห้าสิบ ปีของทองคำไทยนะครับ และจบมกราคมก็ทำให้ตลาดทองคำไทยนั้นทำสถิติปิดนิวไฮทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้ง ถือว่าแม้ว่าวันสุดท้ายสิ้นเดือนจะป่วนตลาดมากเหมือนกัน แต่จบมกราคมก็ถือว่าสวยทีเดียวครับ เงินบาทไทยแข็งค่าขึ้นมาตามนิวไฮของทองคำในช่วงกลางสัปดาห์ และหลุด สามสิบเอ็ด บาทอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมก็ถือว่าเป็นกลางสัปดาห์พอดีพอดีเลยเนี่ยทันทีที่เปิดตลาดการซื้อขายเงินบาทในประเทศไทยเนี่ยนะครับค่าเงินบาทนั้นแข็งค่าขึ้นอย่างมากๆนะครับจนกระทั่งในที่สุดนั้นหลุด สามสิบเอ็ด ไปอยู่ที่ สามสิบ บาท แปดสิบแปด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐในวันพุธที่ ยี่สิบแปด มกราคม และนั่นกลายเป็นอัตราแลกเปลี่ยนบาทเทียบดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่ามากที่สุดในเกือบ ห้า ปีครับแต่ว่าผมดูจากสถิติแล้วเนี่ยปรากฏว่านี่เป็นการแข็งค่าเป็นวันที่สองใน เจ็ด วันนะฮะเหลือเชื่อไหมฮะเจ็ดวันนับมาถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมเนี่ยมีการหลุด สามสิบเอ็ด บาทเกิดขึ้น สอง ครั้งด้วยกันนะครับและสถิติที่หลุดขึ้นไปก็กลายเป็นว่าเงินบาทนั้นแข็งค่าที่สุดในรอบ สี่ ปี สิบ เดือน หรือตั้งแต่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมานะครับและถ้าจะดูกันจริงๆแล้วก็จบมกราคมเงินบาทบ้านเรานั้นแข็งค่าขึ้นไปถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องที่เอกชนนั้นมีความกังวลอย่างมากๆแล้วนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราไปเทียบกับปีที่แล้วก็แข็ง แปดเปอร์เซ็นต์ นี่เดือนแรกแข็งไปแล้วถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ล่อๆเข้าไปแล้วก็ประมาณเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าส่วนหนึ่งมาจากดอลลาร์สหรัฐนั้นถูกเทขายอย่างรุนแรงหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์บอกว่าเขาไม่สนใจหรอกครับว่าเงินดอลลาร์จะร่วงแค่ไหนแต่กลับมองว่าดอลลาร์ตอนนี้กำลังดีต่างหากก็เลยเกิดแรงเทขายอย่างมากมายบาทเองก็แข็งค่าและอีกจุดหนึ่งที่ทำให้บาทแข็งค่ามากขนาดนี้ก็คือ ทองคำในเอเชียและบ้านเราเปิดตลาดนิวไฮมากๆก่อนจะถึงวันศุกร์สิ้นเดือนที่มีการเทขายครับ เป็นสัปดาห์ที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ฟาดหัวฟาดหางกับภาษีตั้งแต่เกาหลีใต้จนถึงคิวบากันเลยนะครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์นั้นใช้สื่อโซเชียลส่วนตัวนั้นโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของการขู่ว่าจะขึ้นภาษีเนี่ยนะครับตลอดทั้งสัปดาห์นี้หลายประเทศด้วยกันนะครับเราเริ่มต้นไปดูกันที่ประเทศแรกกันก่อนเลยนะฮะซึ่งก็คือเกาหลีใต้ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์บอกว่าจะกลับไปขึ้นอัตราภาษีเป็นอัตราเดิมเลยครับจากที่เจรจากับเกาหลีใต้เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะกลับไปเป็น ยี่สิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ให้เหตุผลว่าสภานิติบัญญัติของเกาหลีใต้นั้นชักช้าล่ำไรบอกว่าเจรจาจบไปแล้วตั้งแต่กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า และทำไมจนถึงขณะนี้มกราคมผ่านมา เจ็ด เดือนแล้วเรื่องราวยังไม่ไปต่อนี่เป็นประเทศแรกนะฮะจนกระทั่งทำให้รัฐมนตรีคลังของเกาหลีใต้นั้นต้องออกมาบอกว่าเดี๋ยวจะรีบเจรจากับฝ่ายสภานิติบัญญัติของเกาหลีใต้นั้นให้ผ่านกฎหมายฉบับนี้เร็วที่สุดนะครับถัดมาครับช่วงของวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมทรัมป์โพสต์อีกแล้วครับจะขึ้นภาษี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับเครื่องบินที่ผลิตจากแคนาดาแล้วนำเข้าในอเมริกานะครับและนอกจากนี้แล้วก็ประกาศไม่รับรองคุณภาพของเครื่องบินยี่ห้อบอมบาร์ดิเย่ซึ่งเป็นแบรนด์ชื่อดังจากแคนาดาครับทำไม่พอใจเหมือนกันเนื่องจากว่าแคนาดาเองเนี่ยนะครับจากข้อมูลของทรัมป์นะฮะแคนาดาไม่รับรองเครื่องบินเจ็ตหรูแบรนด์ระดับโลกของอเมริกาที่มีชื่อว่า Gulfstream นะฮะประมาณ สี่ถึงห้า รุ่นนั่นก็เลยทำให้ทรัมป์เองก็เลยฟาดหัวฟาดหางไม่พอใจนะครับและต่อมาครับประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ก็บอกด้วยว่าจะขึ้นภาษีกับประเทศที่มีการทำการค้าซื้อน้ำมันดิบกับคิวบานะครับนี่จะเป็นแบบประเทศรายสุดท้ายที่มีการขู่เรื่องของการใช้ภาษีแต่ว่าในสัปดาห์นี้เรื่องที่รุนแรงที่สุดและดูเหมือนว่าจะมีผลทั้งราคาน้ำมันค่าเงินดอลลาร์และก็ทองคำก็คือทรัมป์โพสต์โซเชียลครับบอกว่ากองเรือรบที่ใหญ่ที่สุดของอเมริกามุ่งหน้าไปสู่อิหร่านและปฏิบัติการนี้จะรุนแรงมากกว่าครั้งที่เคยถล่มอิหร่านซะด้วยซ้ำไปครับซึ่งขึ้นอยู่กับเงื่อนไขว่าอิหร่านต้องเจรจากับอเมริกาในเรื่องว่าห้ามมีนิวเคลียร์นะครับแต่ในขณะเดียวกันรัฐบาลอิหร่านบอกไม่สนไม่งอครับถ้าอเมริกาโจมตีก็จะตอบโต้อย่างรุนแรงรวมถึงประเทศที่สนับสนุนสหรัฐอเมริกาด้วยครับ สัปดาห์นี้มีแต่เรื่องร้อนๆแต่เรื่องเย็นๆควบรวมกิจการซื้อแบรนด์ก็เกิดขึ้นในที่สุดพูม่าแบรนด์เยอรมนีตกเป็นของแบรนด์จีนเรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับท่านผู้ชมรู้จักพูม่ากันนะครับพูม่าก็ถือว่าเป็นแบรนด์ระดับตำนานอายุก็ไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปีกันแล้วครับคนไทยจะรู้จักพูม่าก็คือเป็นรองเท้าสตั๊ดที่เตะฟุตบอลพูม่ากันนะครับแต่ว่าเรื่องนี้คือหาครับเพราะว่าบริษัทที่มีชื่อว่า Anta Sport Product ฟังดูชื่อเหมือนบริษัทต่างประเทศในตะวันตกแต่ไม่ใช่นะฮะเป็นบริษัทของจีนครับคือ Anta Sport Product เนี่ยเป็นเครือข่ายของสินค้าประเภท อุปกรณ์เครื่องนุ่มแล้วก็เสื้อผ้าที่เกี่ยวกับกีฬาเนี่ยนะครับรวมถึงมีเครือข่ายร้านของ Anta เนี่ยอยู่ในจีนใหญ่เป็นอันดับหนึ่ง Anta Sport Product ตัดสินใจนะครับไปซื้อหุ้นของผู้ถือหุ้นรายใหญ่กลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งเป็นกลุ่มแบรนด์เนมและซื้อตรงนี้มาเนี่ยนะครับด้วยเงินถึง ห้าหมื่นหกพันเจ็ดสิบ ล้านบาทครับทำให้ Anta แบรนด์จีนเนี่ยเข้าไปถือหุ้นถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แทนผู้ถือหุ้นเดิมก็ถือว่าเขากลายเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ขึ้นมาในบริษัทพูม่านะครับนั่นก็หมายความว่าที่สุดแล้วแบรนด์พูม่าตอนนี้ตกเป็นของแบรนด์จีนเป็นที่เรียบร้อยแบรนด์พูม่านั้นยิ่งใหญ่มาจากประเทศเยอรมนีนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่คนทั่วโลกที่รู้จักกีฬามาไม่ต่ำกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ปีนั้นชื่นชอบในแบรนด์พูม่าครับ ยี่สิบแปด มกราคมนี่คือเขตการค้าเสรีที่อินเดียนั้นสามารถปิดจบกับสหภาพยุโรปกลายเป็นเขตการค้าเสรีที่น่าทึ่งของโลกขึ้นมาทันทีเลยนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีของอินเดียเนี่ยเป็นคนพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็โพสต์ลงในสื่อ X ทันทีเลยนะครับว่าอินเดียนั้นประสบความสำเร็จในการบรรลุข้อตกลงเขตการค้าเสรีกับสหภาพยุโรป ยี่สิบเจ็ด ประเทศสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่ใช้เวลาถ้านับตั้งแต่วันที่เริ่มเจรจากันเลยนะฮะยี่สิบ ปีแต่มาจบกันก็อีตอนต้นปีนี้กันแหละครับทีนี้การที่ตกลงเปิดเขตการค้าเสรีเรียบร้อยแล้วก็จะมีการลงนามกันอย่างเป็นทางการเนี่ยนะครับปรากฏว่านี่คือเขตการค้าเสรีที่กลายเป็นระดับประวัติศาสตร์ของโลกเหมือนกันนะฮะเนื่องจากว่าเป็นการเชื่อมทั้งสองทวีปเลยอินเดียนี่อยู่เอเชียใต้สหภาพยุโรปก็ชื่อบอกอยู่แล้วว่าอยู่ยุโรปเพราะฉะนั้นจะเป็นเขตการค้าเสรีเชื่อมระหว่างเอเชียใต้กับยุโรปครับต่อมาก็คือว่าคนของทั้ง ยี่สิบเจ็ด ประเทศสมาชิกยุโรปบวกกับอินเดียนี่จะกลายเป็นตลาดที่มีขนาดใหญ่กว่า สองพัน ล้านคนเพราะอินเดียก็ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนเข้าไปแล้วและเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกตอนนี้แล้วแซงจีนไปแล้วนะครับต่อมาครับมูลค่าการค้าของทั้งอินเดียและสหภาพยุโรปนั้นจะเป็นมากกว่า หนึ่งในสาม ของมูลค่าการค้าโลกและคนจะสนใจครับว่า เอฟ ที เอ ของทั้งสองค่ายนี้จะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของขนาดเศรษฐกิจโลกก็คือถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของขนาดเศรษฐกิจโลกนะครับทีนี้ในรายละเอียดก็ปรากฏว่ายุโรปเนี่ยเขา happy นะฮะเพราะว่าอินเดียจะลดภาษีนำเข้ารถยนต์สันดาปจากประเทศยุโรปเนี่ยจากเดิมเคยเก็บ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ จะลงมาเหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับก็ถือว่าเป็นการเปิดตลาดของค่ายรถยนต์ยุโรปนะครับก็มีการคาดการณ์ครับว่าในที่สุดจะมี สาม แบรนด์ดังๆที่ได้ประโยชน์จากตรงนี้ครับเช่น Mercedes-Benz นะครับ Volkswagen แล้วก็รวมไปถึงแบรนด์ระดับหรูหราบางแบรนด์ด้วยซ้ำไปนะครับส่วนรถ อี วี ไฟฟ้ารัฐบาลอินเดียบอกว่ายังคงต้องคุ้มครองต่อไปอีก ห้า ปีนี่ก็ถือว่าเป็นดีล เอฟ ที เอ ที่ฮือฮาที่สุดรับต้นปีนี้ของโลกเลยครับ เกือบจะถึงวันสิ้นเดือนอเมริกาจัดประเทศไทยเข้าไปอยู่ในบัญชีรายชื่อประเทศต้องเฝ้าระวังเรื่องค่าเงินนะครับเรื่องนี้ฮือฮากันมาทันทีก่อนที่จะมาถึงวันศุกร์สิ้นเดือนกันนะฮะเนื่องจากว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับได้ประกาศเป็นฉบับหนึ่งออกมาครับว่าอเมริกาจากนี้ไปจะเฝ้าระวังตรวจสอบกับประเทศที่บริหารค่าเงินของตัวเองอย่างเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับในประกาศดังกล่าวนี้ครับปรากฏว่าเขาก็จะมีแบ่งเป็นประเทศที่ถูกจับตามองแล้วว่าใช่และเข้าข่ายครอบงำอัตราแลกเปลี่ยนปลายทางเพื่อให้ได้ประโยชน์การค้ากับอเมริกาส่วนอีกรายชื่อหนึ่งเนี่ยเป็นเรียกว่ารายชื่อเฝ้าระวังตรงนี้นี่นะครับที่สะเทือนมาถึงประเทศไทยนะครับเพราะว่าคลังสหรัฐนั้นได้จัดให้ประเทศไทยเนี่ยขึ้นบัญชีรายชื่อที่ต้องเฝ้าติดตามและระวังค่าเงินนั่นเองครับอเมริกาเขาก็มีกฎเกณฑ์ของเขาอยู่สามข้อใหญ่ๆนะครับแต่ว่าประเทศไทยนั้นติดสองในสามข้อเข้าไปแล้วก็เนื่องจากว่า การค้าที่ทำให้ประเทศไทยนั้นมีดุลบัญชีเดินสะพัดกับทั่วโลกเนี่ยสูงอย่างมาก และอีกข้อหนึ่งก็คือว่าการค้าระหว่างไทยกับอเมริกาทำให้ประเทศไทยนั้นเกินดุลอย่างมากกับอเมริกาครับ ดังนั้นตรงนี้ก็เลยถูกจับตามองนะฮะ นอกจากนี้แล้วไทยเข้าไปอยู่ในบัญชีรายชื่อนี้ก็จะมีอีก สิบ ประเทศด้วยกันนะครับ นั่นก็ได้แก่จีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ส่วนในอาเซียนก็จะมีสิงคโปร์ เวียดนาม บวกกับไทยเข้าไปอีกเป็นประเทศน้องใหม่อีกหนึ่งประเทศครับ ยี่สิบเก้า มกราคมจบการประชุมแมตช์แรกของแบงก์ชาติสหรัฐตรึงดอกเบี้ยตามคาดแต่เสียงแตกนะครับ ยี่สิบเก้า มกราคมเป็นวันสุดท้ายของการประชุม สอง วันของธนาคารกลางสหรัฐ แล้วก็เป็นไปตามที่หลายคนคาดกันเอาไว้ครับว่าในการประชุมครั้งที่ หนึ่ง หรือรอบแรกของปี สองพันยี่สิบหก แบงก์ชาติสหรัฐนั้นจะไม่แตะเรื่องดอกเบี้ยนะครับ และในที่สุดก็ตรึงดอกเบี้ยตามคาด แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่าเสียงแตกไม่เป็นเอกฉันท์ สิบ ต่อ สอง เสียงครับ ถ้าจะเอาเข้าจริงแล้วนี่ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจของคณะกรรมการนโยบายการเงินแบงก์ชาติสหรัฐเสียงแตกมาในการประชุมให้หลัง สี่ รอบด้วยกันนะครับ เราย้อนกลับไปก็จะพบว่าการตัดสินใจตรึงในครั้งนี้เป็นการตรึงดอกเบี้ยครั้งแรกของปี สองพันยี่สิบหก และเป็นการตรึงดอกเบี้ยหลังจากที่มีการลดดอกเบี้ยถึง สาม ครั้งในปีที่แล้วของแบงก์ชาติสหรัฐนะครับทำให้อัตราดอกเบี้ยที่มีการตรึงตรงนี้ก็จะนิ่งๆอยู่ที่ สามจุดห้า ถึง สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสิ่งที่หลังจากพอตรึงเสร็จปั๊บเนี่ยประธานแบงก์ชาติสหรัฐออกมาพูดนะครับว่าเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยสร้างความประหลาดใจให้กับธนาคารกลางสหรัฐใช้คำนี้เลยนะฮะเหตุผลก็เพราะงี้ครับความเสี่ยงที่จะมีต่อภาวะการว่างงานความเสี่ยงที่จะมีต่อการจ้างงานและความเสี่ยงที่จะมีต่อภาวะเงินเฟ้อของอเมริกานั้นมันลดน้อยลงโอ้โหนั่นก็แสดงว่าเศรษฐกิจอเมริกานั้นขยายตัวถึงขั้นประธานแบงก์ชาติสหรัฐนั้นบอกว่าสร้างเซอร์ไพรส์เลยนะครับดังนั้นตรงนี้บรรดานักวิเคราะห์นักลงทุนก็เลยตีความกันเลยครับว่าถ้าประธานแบงก์ชาติสหรัฐพูดอย่างนี้ว่าเศรษฐกิจอเมริกาฟื้นตัวและแข็งแกร่งแล้วแล้วก็โอกาสที่จะลงดอกเบี้ย มีปัญหาแน่นอนครับเพราะทุกคนกำลังคาดการณ์ว่าจะลงอย่างน้อยสองรอบในปีนี้การสิ้นสุดประชุมครั้งนี้แบงก์ชาติสหรัฐไม่ส่งสัญญาณที่ชัดเจนนะครับว่าจะลงเมื่อไหร่ลงอีกเท่าไหร่และต้องใช้เวลาในการลงนั้นคงต้องรอกันนานพอสมควรครับ ยี่สิบเก้า กับ สามสิบ มกราคมเป็นฝันร้ายของตลาดหุ้นอินโดนีเซียจนทำให้ผู้จัดการตลาดหุ้นต้องประกาศลาออกในวันศุกร์ทันทีเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับเกิดเหตุเรื่องราวที่หลายคนนึกไม่ถึงเหมือนกันถ้าคนที่อยู่ในวงการตลาดหุ้นว่าทำไมสองวันติดกันเลยคือ ยี่สิบเก้า กับ สามสิบ มกราคมตลาดหุ้นอินโดนีเซียตกต่ำอย่างหนักจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยนะฮะต้องใช้มาตรการพักการซื้อขายชั่วคราวถึงสองวันติดกันใช้ทั้งวันพฤหัสแล้วก็ใช้ทั้งวันศุกร์ด้วยนะครับเราดูกันแล้วปรากฏว่าดัชนีหุ้นของตลาดหุ้นอินโดนีเซียเนี่ยนะครับร่วงลงถึงลบ เก้าเปอร์เซ็นต์ จนต้องใช้เบรก Breaking Service หรือว่าเป็นเรื่องของการพักการซื้อขายถึงสองวันติดต่อกันครับเรื่องนี้ทำให้เงินไหลออกจากตลาดหุ้นอินโดนีเซียเป็นมหาศาลกันเลยนะครับจนทำให้ในที่สุดนายอิมานรัชมานซึ่งเป็นประธานผู้อำนวยการตลาดหลักทรัพย์อินโดนีเซียประกาศลาออกในเช้าวันศุกร์สิ้นเดือนสามสิบมกราคมทันทีครับถามว่าทำไมตลาดหุ้นอินโดนีเซียตกหนักถึงสองวันขนาดนั้นเหตุผลมาจากตรงนี้ครับท่านผู้ชมรู้จัก เอ็ม เอส ซี ไอ ไหมฮะ เอ็ม เอส ซี ไอ นี่จริงๆเนี่ยก็เป็นองค์กรที่มีการจัดดัชนีหุ้นทั่วโลกและหนึ่งในนั้นเขาก็จะรวม ดัชนีหุ้นของแต่ละประเทศเนี่ยเข้ามาจัดอยู่ในน้ำหนัก แล้วก็ให้ความสำคัญแตกต่างกันไปครับ เอ็ม เอส ซี ไอ อยู่ดีๆก็ออกมาบอกเลยนะครับว่าตลาดหุ้นอินโดนีเซียมีความไม่โปร่งใสในเรื่องของโครงสร้างผู้ถือหุ้น และที่สำคัญก็คือว่า สัดส่วน ของหุ้นที่เคลื่อนไหวอิสระในตลาดหุ้นอินโดนีเซียเนี่ยปรากฏว่ามันน้อยไป มันต่ำไป ซึ่งตรงนี้จะทำให้ความน่าสนใจในการซื้อขายหุ้น และดัชนีหุ้นนั้นลดน้อยถอยลง และก็มีความไม่รู้สึกว่าอยากจะลงทุนในสายตาของนักลงทุนต่างประเทศครับ แค่โจทย์ สอง ข้อนี้ที่ เอ็ม เอส ซี ไอ เตือนตลาดหุ้นอินโดนีเซีย ก็ทำให้นักลงทุนต่างประเทศเทขายหุ้นออกมาถึง สอง วันติดต่อกัน จนกระทั่งผู้บริหารตลาดหุ้นอินโดนีเซียนั้นเกินจะต้านทานกับแรงขายอย่างหนักนะครับ และก็เท่าที่ตรวจสอบไปนี่นะครับ ทางด้าน เอ็ม เอส ซี ไอ ก็บอกว่าโจทย์ สอง ข้อนี้ถ้าไม่แก้ภายในพฤษภาคมปีนี้เนี่ยนะครับ จะลดลำดับชั้นของตลาดหุ้นอินโดนีเซีย หลุดออกจากตลาดหุ้นเกิดใหม่กลายไปเป็นตลาดหุ้นชายขอบ ยิ่งแย่กว่าเดิมนะฮะ ตลาดหุ้นเกิดใหม่ตอนนี้ก็ถือว่าดีแล้ว กลายไปว่าจะลดตลาดหุ้นอินโดนีเซีย ซึ่งอินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่อันดับหนึ่งของอาเซียนเนี่ยกลายไปเป็นตลาดหุ้นแบบปลายทางที่เรียกว่าชายขอบกันเลย เรื่องนี้ก็ทำให้ทั้งรัฐบาลเองทั้งฝ่ายตลาดทุนอินโดนีเซียเองรับไม่ได้ นี่คือเป็นวิกฤตการณ์ของตลาดทุน โดยเฉพาะตลาดหุ้นอินโดนีเซียครั้งแรกของปีนี้เลยครับ ยี่สิบเก้า มกราคม นักลงทุนทองคำหูผึ่งกันทั่วโลกครับ เพราะว่าแบงค์ที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา บอกว่าทองคำจะไปถึง แปดพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ธนาคาร เจ พี Morgan Chase and Co เป็นธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ได้ออกมาพูดถึงมุมมองของราคาทองคำตลาดโลก ทั้งทั้งที่ในวันเดียวกันเนี่ยนะฮะทองคำถูกเทขายอย่างหนักทั่วโลกลงไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับมุมมองของธนาคาร เจ พี Morgan Chase and Co เนี่ยนะครับเขามองว่าในที่สุดเนี่ยราคาทองคำตลาดโลกจะขึ้นไปถึง แปดพัน ถึง แปดพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ครับผมก็เลยคิดเล่นๆนะฮะถ้าเราตีเงินบาทปัจจุบันสัก สามสิบสอง บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ แล้วตามสูตรแล้วนั่นหมายความว่าถ้าทองถึง แปดพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ทอนมาเป็นเงินบาทจะถึงบาทละ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทโดยประมาณนะครับทีนี้ ทางด้านธนาคารนี้ไม่ได้บอกครับว่า แปดพัน ถึง แปดพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐนั้นจะใช้เวลาเท่าไหร่ เกิดขึ้นปีนี้ไหม เกิดขึ้นช่วงไหน ซึ่งเรื่องนี้ก็กลายเป็นเรื่องที่ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนนะครับ แต่เขาให้เหตุผลว่าทำไมเขามองอย่างนี้ เพราะเนื่องจากว่านักลงทุนประเภทสถาบันการเงิน นักลงทุนประเภทเศรษฐีที่เรียกว่าระดับเวลเนี่ยนะครับ จะมีการเพิ่มการถือครองทองคำจาก สามเปอร์เซ็นต์ ไปเป็น สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตการลงทุน นั่นหมายความว่ามีความต้องการจะลงทุนในทองคำเพิ่มเติมขึ้นมากมายนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะฮะทำให้การปรับมุมมองตรงนั้นสร้างความฮือฮาในตลาดโลก แต่ก็ไม่ใช่แค่ เจ พี Morgan Chase and Co รายเดียวนะครับ ธนาคาร ยู บี เอส เอ จี จากสวิตเซอร์แลนด์ในสัปดาห์นี้ก็บอกว่าราคาทองคำจะขึ้นไปถึงระดับ หกพันสองร้อย ดอลลาร์สหรัฐภายใน สาม ไตรมาสแรกของปีนี้ แต่ก็เตือนนะครับว่าสิ้นปีนั้นทองคำอาจจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐจากธนาคาร ยู บี เอส เอ จี ครับ ยี่สิบเก้า มกราคมตัวเลขยอดขายรถยนต์ในประเทศไทยออกมาเรียบร้อยกว่า หกแสน กว่าคันดีที่สุดในรอบ สอง ปีแต่ปีนี้มองว่าน่าจะใกล้เคียงกับปีที่แล้วครับโฆษกของกลุ่มยานยนต์ของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับได้แถลงเกี่ยวกับตัวเลขของยอดผลิตเพื่อส่งออกยอดผลิตเพื่อจำหน่ายในประเทศไทยและก็ยอดขายรถยนต์ในประเทศไทยเราให้ความสำคัญกับยอดขายรถยนต์ในประเทศไทยกันนะครับปรากฏว่ายอดขายที่ออกมานั้นในปีที่แล้วประเทศไทยขายรถยนต์ในประเทศไทยเนี่ยนะฮะมีทั้งหมด หกแสนสองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก คันอย่างแรกก็คือว่าเกิน หกแสน ขึ้นมาได้กว่า สองหมื่น คันครับและเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเป็นยอดขายที่โตขึ้นมาถึง แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เล่นๆเลยนะฮะอีกนิดนึงก็จะถึงสองหลักเลยนะครับทีนี้ยอดขายที่โตขึ้นมาตรงนี้ หกแสนสองหมื่นหนึ่งพัน กว่าคันในปีที่แล้วกลับกลายเป็นว่าตลาดรถยนต์เมืองไทยนั้นฟื้นตัวขึ้นมาดีที่สุดในรอบสองปีกันเลยครับมุมมองต่อไปที่เขาน่าสนใจก็คือว่าแล้วในปี หกเก้า นี้ตลาดรถยนต์ในบ้านเรานั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างเพราะว่าก็ยังมีทั้งปัญหาเรื่องหนี้ครัวเรือนสูงนะครับหนี้เสียจากการกู้ซื้อรถยนต์ก็เยอะสถาบันการเงินก็ยังปฏิเสธการกู้ซื้อรถยนต์ในวงการบ้านเรากันอยู่นะครับทำให้ โตโยต้ามอเตอร์ ประเทศไทยซึ่งเป็นผู้นำทางด้านของรถยนต์ในบ้านเราเนี่ยออกมาคาดการณ์ครับว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ยอดขายของรถยนต์บ้านเราน่าจะใกล้เคียงกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจจะไม่ทิ้งห่างกันมากครับประมาณ หกแสน บวกบวกขึ้นเนี่ยนะครับแต่สำหรับในปีที่แล้ว โตโยต้า ก็บอกว่ายอดขาย หกแสนสองหมื่นหนึ่งพัน กว่าคันนี่นะครับก็ประกอบไปด้วยรถยนต์นั่งหรือว่า passenger car เนี่ยนะครับ สองแสนสามหมื่น กว่าคันนี่เพิ่มขึ้น หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อมาครับที่น่าสนใจก็คือว่ารถกระบะปิกอัพพวกนี้ไม่ฟื้นเลยนะฮะจะมีรถเชิงพาณิชย์ประเภทหกล้อสิบล้อแล้วก็รวมปิกอัพบางส่วนนี่นะครับ สามแสน กว่าคันอันนี้เพิ่มขึ้นถึง เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่จุดที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้คือคนใช้รถกระบะพวกประเภท Single Cab Double Cab หรือ Pick Up แต่งซิ่งไลฟ์สไตล์เพื่อเพื่อใช้งานกลุ่มนี้ยอดขายกลับลดลงนะครับโตโยต้าบอกว่ารถปิกอัพหนึ่งตันรวมกับปิกอัพตัดแปลงเนี่ยขายได้แค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน คันติดลบ หกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่รถปิกอัพหนึ่งตันไม่รวมรถปิกอัพดัดแปลงนี่นะฮะปีที่แล้วขายได้แค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าคันอันนี้ลดลงถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่แหละครับก็คือทั้งหมดที่เกิดขึ้นในสัปดาห์สุดท้ายส่งท้ายกับเดือนมกราคมถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ร้อนแรงกับทุกข่าวสารกันจริงๆนะครับพบกันใหม่นะฮะ BTimes Recap ในเสาร์หน้า สิบโมงเช้าทุกแพลตฟอร์มของ BTimes สื่อออนไลน์สวัสดีครับ